ข้าวจี่ร้อนๆค่ะ ตอนเช้าหอมมาก มาเด้อจ้า
อะไรเนี่ย ก็โอตะเมทั้งห้างเลย แต่นี่ดูกระโอตะเมสิ
อย่าล้างมือใส่โอ่งขอล้างโอ่งพักโอ่งแล้วนะ
ตักออกมาล้างข้างนอกเด้ออย่าเล่นน้ำเด้อถึงไม่แซ่เมื่อสองเด้อ
จับดีแล้วมัน มือเจ้าของไปโต่งใส่โอ่ง คือบ่ถ้วยใส่หน้าเจ้าของ
ถึงไม่แซ่เมื่อสองเด้อ
เห็นยัง
ถ่ายคลิป
อัปเดตส่วนยางมาวะมันได้คลิปเดียวผมแต่คลิปนี้ จะให้ลุงน้อยไปกินบ่
ถ้าเราคิดเป็น
ทำไมปลาจะรีบ แล้วก็ยังไม่ออกไปก่อน
อันนี้มันใหญ่เกินมันบีบขึ้นมา
ไป ไป
เสร็จแล้วจ้า ไข่สดๆ อืม อืมดูไข่แดงแบบใหญ่มาก ข้าวจี่ร้อนๆค่ะ ตอนเช้าหอมมาก มาเด้อจ้า โอ้ยฮอต ว้าวร้อนๆเลย